กินข้าวคุยคำใหญ่ๆ ครับ สมุนไพรล้วนๆ นี่ครับ
นี่แหละชีวิต บางคนที่ประสบพบเจอแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็คล้ายๆ กัน บางวันก็มีสุข บางวันก็มีทุกข์ บางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับ สวัสดีครับ และสำบายดีครับ พี่น้องชาว ปป ลาว และชาวไทยทุกท่านนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวอีหยังนั้น ติดตามชมได้เลยครับ
เก็บหมากถั่วแฮพี่น้อง เก็บหมากถั่วแฮ กินเมี่ยงอยู่นามื้อนี้ กินบ่นี่ล่ะหมากถั่วแฮ หมากถั่วแฮกินเมี่ยง กินอยู่นาพุ้นดอก ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆ กินแล้วก็มีแฮง หมากถั่วแฮปลูกไว้ในบ้านในสวนเนาะ ปลูกง่าย ขึ้นง่าย ขึ้นดก
ให้มันแก่ สิเอาไหนไป
แก่ทุกต้นเลย แล้วแก่เลย
ขายต้นไหน
ต้นอยู่ใต้น่ะ
แม่มันแก่มันแห้ง สิเอาไหนไปปลูก
สิเอาไว้คือกันล่ะ สิโละซุมนี้เอาไปปลูกนะ
ปลูกไว้หลายๆ ในมันก็เฮ็ดขนมหวานกินได้ แต่ว่าอิหยังคือมีแต่เหล็กย่าง
จี่ข้าว
จี่ข้าว อ๋อ แนวย่างเบิด เหลือแต่เหล็กย่าง
กองรถ หาทางมัน
อากาศยังหนาวยังเย็นอยู่
อยู่ข้างต้นบักขี้เหล็กก็มี
ต้นนี้เบิดล่ะ มีแต่มันแก่
แห่นี่แหละแบบของฝรั่งคูณเรา ผักใหญ่กว่านี้ได้ ผักบักใหญ่ ที่เนี่ย
ถั่วแฮยังผักใหญ่
จักพันธุ์อิหยังแหละเราเอา ฝรั่งเขาคูณเอามาสิสีเฮาก็มี เอาไปเอามาดับ อุ้ย มันเราตายแล้วดับ
ตายแล้ว สูญพันธุ์นำ บ่มีคนต่ออายุ บ่มีคนเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
เอาไปเฮ็ดแนวก่อน คือกินป้าไอ้แค่นี้ก็เป็น
<coughs>
โอ้ยผู้น้อยบ่ได้ไปไปบ่ได้มันสั้น
แก่ ร้ายแก่
นี่อ่อนๆอันแก่หันแล้ววะ
มาเพิ่มได้ผู้ไหน
เดือนหนึงล่ะ
เป็นเดือน
เลยวะ
เออ
บ่แม่นบางแห่แน่นี่ดอก
มาในเดือนหนึ่ง
เอาเงินมาให้ค่ะ
แห่ท้อง บ่แม่นบางแห่อันนี้เชื่อผ่านเชื่อเพิ่นดอก
มาแค่ยังก็เดียว
โอ้ยบ่เก็บมาให้ผู้น้อยกินได้
อันนี้ไปเอาได้เอาผัก
ห้วย
หมู่เพิ่นจะว่าบ่อยากได้บางแห่เพิ่นจะว่า
เขาอยากเก็บเอาไปให้เพื่อนเนื้อบ่สิแล้ว
ของสักสีที่เอามาเฮ็ดอีหยัง
บ่ได้ว่านะเอามาก็สาธุ
ยายแหละ
หมาพันนั้น
เอาไปขุดมันเพิ่นว่าพักพันพักต่ำอันตราย
อยู่นี่อีกก๊กหนึ่งครับก๊กถั่วแห่ ก๊กขี้เหล็กอยู่ข้างกัน
ขอบคุณผู้นึงเอาอันนี้
คนเอาขี้เหล็กก็เอา
อ้อโอ้ยถ่ายวะนี่นี่
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยถ่ายแล้วบ่จักเอาเอา
เอาเป็นดาราแล้วเนาะ
เอ้ยเอา
เอาไปทำงานแล้วมั้งฮะ
เปิดวิทยุฟังมีแต่ไผโทรนั่นนี่
ฮะ
สองก็พากหายเท่านั้นเลิ่นช้างจอยก็พากหาย เอ้านี่
สาวประจำหมู่บ้านฮะ เอาไปทั้งงาเลยบัดนี้คักขนาด เออ จิกตัดนะยิงแตกแล้วพักขี้เหล็ก
ขอบคุณขอบคุณ
ไหนเดี๋ยวไล่มันไหน พอสมควรแล้วครับ แค่นี้ก็พอกินแล้วละ อาหารเสริมของว่าง
บ่จักเห็นคนมาเก็บ เออพยาบาลเพิ่นว่าโอ้พยาฮู้เพิ่นว่า
ยายสีกับขอย
ยายสีพยาปีได้เนาะ
เออ
จะไปลงบัญชีไว้
ครับนี่
ไม่ใหญ่เที่ยง
ยังเงินยัง
บ่ทายบ้านนี่ฮะ
เหรอยังบ้านวันเสาร์
บ้านวันเสาร์อย่าลืมไปกินเด้อลาบไก่
โพดโพดสิทายแล้วโพด
ลาบไก่แซ่บ
เอาบ่ทำบ่ได้เมื่อลงไปถ่ายอยู่
ลงแล้ววะนี่
เป็นอยู่บ่ เอ็มร้อยเติมพลัง
วันละ40 บาท
เอาแข่งแข่งแดน ไปให้ไปหน้าเลยพี่น้องเอ้ยยามเช้า อาชีพชาวเกษตรกรก็แบบนี้ละ
มี
มา
หาขุดให้ขุดเผือกขุดมันเนาะ
ผ่านจับยืนก็ได้
เติมพลังก่อนอ่ะ เอาข่าครับ บัดนี้เอาข่า เอาลำข่า ไปตำกินเมี่ยง ตะไคร้อยู่นา ข่าอยู่บ้าน
เอาไป
ตะไคร้มีแต่อยู่นา ข่ามีแต่อยู่ในบ้าน ข่าปลูกไว้ข้างๆ ห้องน้ำนะครับ ชุ่มชื่น ขยายพันธุ์ได้ดี ไม่ต้องรดน้ำเนาะ ได้ของแล้วครับ ตะกร้า ใส่แมงกะไซ มอเตอร์ไซค์ หรือรถจักรเพิ่นว่า ทาง สปป.ลาว เพิ่นเอิ้นรถจักรเนาะครับเนาะ แค่นี้แหละ ของไปนา กระติบข้าว ของกินเล็กๆ น้อยๆ ไปกินอยู่นานะครับ ไปแล้ว ไปนาแล้วบัดนี้ เลี้ยวซ้ายไปนา เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้าน ไปในเมืองเนาะครับเนาะ นี่คือขั้นตอนตำเมี่ยงนะครับเด้อ หั่นข่า ตะไคร้นะครับ ใส่ครก ใส่พริก ใส่เกลือชูรสลงไป ตำให้เข้ากัน ใส่ปลาร้า ใส่มะขามเนาะ ขั้นตอนทำก็ได้ ตำให้แหลกให้ละเอียดนะครับเนาะ เท่าที่สิตำได้ แล้วละครับ ตำเมี่ยง ตำเมี่ยง ตำเมี่ยง
กินกับข้าว กินเมี่ยงกับข้าว
การชิมเบิ่งนอกเนี่ยเนาะ ชิมเมี่ยง ชิมแล้วกินอีหลีนี่ละ
มันบ่ต้องใช้ใส่
ครับ คำโตโต คักขนาด แซ่บ แซ่บหลาย เปรี้ยวนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ เค็มหอมปลาร้า กินกับข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย สมุนไพรอย่างดีเลยนี่ กินข้าวคุยคำใหญ่ๆ สมุนไพรล้วนๆ นี่ครับ แซ่บ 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 แซ่บหลาย คักหลาย เมี่ยงถั่วแฮ กินเมี่ยงกินของว่างก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ กินอย่างอร่อยอร่อย แซ่บอีหลี อันนี้ก็ส้มผักครับ ส้มผักหรือผักดอง ไว้ช่องจุดไฮ่จุดสวนจุดป่าอยู่ มันสิปลูกผัก ได้ถังน้ำ ได้แท็งน้ำแล้ว ได้ระบบน้ำแล้ว ปลูกผักไว้กิน กินข้าวกินเมี่ยงถั่วแฮเรียบร้อย นี่ครับเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่ทงเฮ็ดสวนครัว ปลูกผักเพิ่น นี่ครับ สะระแหน่ปลูกไปแล้ว ต้นหอมครับ ได้ระบบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์เรียบร้อย ปลูกผักมานี่ฮะ ตามแต่อยากปลูก นี่ขุดดินจึกๆ อยู่แก่นๆ นะ ใส่หมากจอบขุดเอา หมากจก หมากจอบ หมากจกอันเดียวกันละ สิปลูกหยังอันนี้ฮะ บ่ทันฮู้ เฮ็ดไว้ก่อน คักหลาย คักหลาย ขุดไว้ก่อน เฮ็ดที่ไว้ก่อน เฮ็ดแปลงไว้ก่อน จักสิเอาหยังมาลง หลายล็อกเลยครับ เป็นล็อก เป็นล็อก ขัน เป็นเนินสูงขึ้นไปเนาะ เป็นขัน เป็นขันไว้ ตอไม้ ขอนไม้ สุมไฟ กลายเป็นปุ๋ย ได้ถ่านพร้อม เอาละครับ มื้อนี้ก็สิมาแก้โตนะครับเนาะ จากคลิปก่อนโน้นนะครับ ยามวิธีดักปลาโดยผ้าแยงนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
อย่างโดดเดี่ยว